พระครูโสพลสราธิการ หลวงปู่ขำเกสาโร วัดบ้านหนองแดง อ.นาเชือก จังหวัดมหาสารคาม อายุ 97 ปี 76 พรรษา ประวัติโดยสังเขป นามเดิมชื่อนายขำธรรมดา เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2471 ณ บ้านหนองแดง ตำบลหนองกุง อ.นาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของนางเข็มและนายโดธรรมดา มีพี่น้องร่วมมารดาทั้งหมด 7 คน บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 13 ปี พ.ศ. 2484 โดยมีเจ้าอธิการเนายโสธโร วัดบ้านหนองแดงเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่ออายุครบ 20 บริบูรณ์ พ.ศ. 2492 จึงเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดบ้านขอทิ โดยมีหลวงปู่รอดพรหมสโร วัดหนองกุง เป็นพระอุปัชฌาย์เจ้าอธิการเนา วัดหนองแดง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อสุบิน วัดหนองม่วง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ จะว่าไปแล้วหลวงปู่ขำเกสาโร ท่านเป็นทั้งศิษย์ใกล้ชิดและเครือญาติกันกับหลวงปู่เนายโสธโร อดีตพระเกจิอาจารย์ดัง แห่งลำห้วยลำพังซู เขตติดต่อชายแดนของสองจังหวัด มหาสารคามบุรีรัมย์ซึ่งในสมัยนั้นหลวงปู่เนาท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ไม่จะเป็นด้านสรรพวิชาอาคมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอยู่ยงคงกระพันหรือแม้แต่การรักษาผู้ป่วยวิกลจริตจิตฟั่นเฟือง หรือแถวแถวบ้านผมเรียกว่าปั่วบ้าได้ชะงักนักแล อีกทั้งยังเป็นที่พึ่งทางจิตใจของสานุศิษย์ทั้งสองฝั่งลำห้วยลำพังซู ครั้งอดีตเมื่อโยมบิดาท่านเสียชีวิตลงขณะที่ท่านยังเป็นเด็กอยู่ หลวงปู่เนาจึงเก็บเด็กชายขำมาเลี้ยง และให้บรรพชาเป็นสามเณรในการต่อมา หลังจากที่อุปสมบทเป็นพระแล้ว ก็ได้กลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านเกิด อยู่ปรนนิบัติรับใช้หลวงปู่เนา พร้อมทั้งศึกษาพระธรรมวินัย ตลอดจนถึงสรรพวิชาอาคมแขนงต่างๆ จนมีความรู้ความสามารถขั้นอ่านออกเขียนได้ จึงได้กราบลาหลวงปู่เนาเพื่อออกเดินธุดงค์เพื่อเสริมสร้างบารมีธรรมไปยังสถานที่ต่างๆ อาทิ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2489 ถึง 2000 เขตอำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พ.ศ. 2501 ถึง 03 และช่วงนี้เองท่านจึงมีโอกาสเข้ากราบนมัสการ และฝากตัวเป็นศิษย์พระเถระชื่อดังรูปหนึ่งของจังหวัดพิจิตร นามว่าหลวงปู่เขียนแห่งวัดถ้ำขุนเหนช่วงนั้นท่านจำพรรษาที่วัดก่อแก้ว และได้ไปมาหาสู่หลวงปู่เขียนเป็นระยะเวลานานกว่า3 พรรษา จึงโอกาสได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติต่างๆ ตามแนวครูบาอาจารย์สั่งสอน จนเป็นที่พึงพอใจ ท่านจึงกราบลาอาจารย์เพื่อออกธุดงค์ไปยังจังหวัดเชียงใหม่จำพรรษาที่อพร้าวเป็นระยะเวลา2 พรรษา ช่วงนั้นท่านยังได้มีโอกาสเข้ากราบนมัสการและสนทนาธรรมกับหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอนแม่ปัง พระอรหันต์แห่งยุคที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น ต่อมาท่านได้ธุดงค์กลับมายังทางภาคอีสาน โดยได้อยู่จำพรรษาที่วัดโนนสว่าง อ.หนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี เป็นระยะเวลากว่า7 พรรษา เหตุที่ท่านได้ย้ายกลับมาจำพรรษาที่บ้านเกิด เพราะช่วงนั้นหลวงปู่เนาซึ่งเป็นบุพาจารย์องค์แรกของท่านอาพาธหนักจึงได้สั่งให้ญาติโยมกลับมานิมนต์ท่านเมื่อราวปีพ.ศ. 2112-13 แม้ด้วยวัย 98 ปี ท่านก็ยังเมตตาเล่าอดีตให้ฟังด้วยความปีติ ปัจจุบันสุขภาพท่านยังแข็งแรง โดยวิสัยแล้วท่านจะเป็นคนขยันปฏิบัติกิจของสงฆ์อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ยามว่างท่านชอบดายหญ้ากวาดเศษขยะใบไม้และทบทวนพระธรรมวินัยอยู่เป็นนิจ ลำดับสมณศักดิ์เมื่อปี 2336 ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูโสพลสราธิการ ปี 2557 ได้รับการเลื่อนสมณะเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลชั้นโทในราชทินนามเดิม หน้าที่ทางการปกครอง ได้รับการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดหนองแดงเมื่อปี 2117 เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปี 2229 ปัจจุบันหลวงปู่ขำเกสาโร ถือได้ว่าท่านเป็นพระมหาเถระที่อายุพรรษามากที่สุดรูปหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม เป็นเถระทรมศีลบริสุทธิ์ สมถะเรียบง่าย เข้าหาสะดวก เมตตาศิษย์ทุกชนชั้น